รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับ พบกับคนมักเฮ็ดอีกแล้วนะครับ วันนี้คนมักเฮ็ดจะมาทำข้าวผัดกุ้งนะครับ นี่กุ้งนี่แกะเปลือกเอา ผ่าหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีไข่ครับแล้วก็มีต้นหอมไว้ ซอย ใส่ครับ ใบมันซอยใส่ข้าวผัดแล้วก็ลำต้นก็ไว้เครื่องเคียงครับ แล้วก็จะมีข้าวหอมมะลิ หุงแบบ ไม่แฉะนะครับหุง ให้เป็นเม็ดๆนิดนึง ใส่น้ำน้อยครับ เริ่มทำกันเลยครับ ลืมไปว่าต้อง มีกระเทียมด้วยนะครับ ใส่กระเทียมลงไปเลย กุ้งครับ อันนี้คนมักเฮ็ดใช้น้ำมันหมูนะครับ ต่อด้วย ไข่ลงไปเลยครับ ไข่สองฟองครับข้าวจานนึง ว่าไงลูก ไม่ใกล้นะลูก กำลังทำข้าวผัดกุ้งให้เอาไหมอ่ะ ใส่ใส่ข้าวไปเลยครับ เหรอ อ๋อรอคุณแม่ก่อนสิ พ่อทำกับข้าวอยู่ อ้าวแล้วแม่ไปไหนอ่ะ ทำข้าวผัดไง ก่อนเราจะ ผัดใส่ไข่ใส่อะไรนี่เราต้องเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับมันถึงจะไม่ติดกระทะ ให้น้ำมันร้อนก่อนแล้วก็เบาไฟ ไปใส่ไข่ใส่กุ้งลงไปอะครับ มันจะไม่ติดกระทะ นี่เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสแล้วครับ ปรุงรสก็ง่ายๆครับใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อย เสื้อเปียกค่ะ เป็นผู้ชายทำไมต้องฆ่าด้วยล่ะลูก เอาใหม่สิพูดดีๆสิเสื้อเปียก เสื้อเปียกครับสิแม่สิเสื้อเปียกครับ น้ำตาลทรายครับชูรสตามชอบนะครับ หิวข้าวยังอ่ะ ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็พริกไทยก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ไม่ใส่ ทำให้เด็กครับ ตามด้วย ต้นหอมซอย ตามด้วยต้นหอมซอย อืมผัดไปให้เม็ดข้าวมันกระโดดอย่างนี้นะครับ เนี่ยให้เม็ดข้าวมันกระโดดอย่างเงี้ย เสร็จเรียบร้อยครับใส่จานครับ เรียบร้อยครับข้าวผัดกุ้ง ใส่ วางข้างกับมะนาวแตงกวา ต้นหอมครับกับเครื่องเคียง พริกน้ำปลาสักถ้วยก็ อร่อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับข้าวผัดกุ้งของคนมักเฮ็ดถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ